เพลงร้องลืมมูดซิปให้หน่อยดิ
แม่ร้องไปแล้วไม่ใช่หรอ
<laughs> ไม่ยัง ร้องลืมพูดซิปให้พี่หน่อยดิ
ร้องแล้ว ร้องแล้ว
ร้องแล้วเหรอ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่เลยนะ
เดินหน้านิดนึง
อ่ะเดินหน้านิดนึง พร้อมนะ อ่ะเพลงพูดถึงเมื่อวานหน่อย
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงอยู่ดีไม่ได้เล่นคอนเสิร์ต
กะเมื่อวานค่ะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกงานแรกของโตเกียวมิวสิคค่ะ
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าฝนตกค่ะฝนตกแล้วก็งานถูกยกเลิกแล้วก็เลื่อนไปวันที่11ค่ะวันที่11นี้มีนา
เห็นว่าแฟนๆไปรอดูเราเยอะมากเหมือนกัน
หลายอยู่ค่ะเยอะมาก
เออแล้วหลังจากนั้นก็มีการพ่อพิพาไปไลฟ์ใช่ไหมในห้อง
แม่นค่ะเพราะวิกผ้าไลฟ์สดแจ้งแฟนคลับว่าวันนี้งานยกเลิกค่ะฝนตกบ่ได้เล่นก็เลย ไลฟ์สดแจ้งเพิ่นค่ะแล้วก็เลื่อนไปวันที่11ค่ะ11มีนาคมนี้
มันท้อไหมกับการแบบนั่งรถไปนั่งรถกลับไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
ไปนั่งรถมาอะไรอย่างเงี้ยลูก
บ่ท้อ
วิ่งสองวง
บ่ท้อค่ะเพราะว่ามันคืองาน เป็นงานที่หนูต้องเฮ็ดอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ท้อค่ะ
เอออ่ะทีนี้มาถึงเรื่องสัญญาบ้าง เป็นยังไงบ้างตอนนี้หลายคนเขา
จับตา
จับตาเราเรื่องนี้เยอะมาก
จับตาเราแบบ เยอะมาก
เรื่องสัญญาตอนนี้ก็ยังคงเป็นค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกอยู่ค่ะตอนนี้แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องท้าแถลง รอวันแถลงค่ะเพราะว่าหนูก็ไปงานซุมื้อมันก็บ่ว่างนะค่ะ
เออ
ก็ต้องท้าค่ะ
อ่าเพราะหลายคนเขาจับสังเกตว่าเวลาเราไปไหนทำอะไรช่วงหลังเราจะแนะนำตัวคือเพลงพิมพ์ลดาอย่างเดียวจะไม่ได้บอกว่าเพลงพิมพ์ลดาโตเกียวมิวสิกอะไรอย่างเงี้ยลูก
แล้วเราได้คุย
หนูเป็นศิลปินโตเกียวอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าหนูก็เป็นศิลปินแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะตอนนั้น
อ่า
แล้วเวลาแนะนำตัวอยู่เวทีจังซี้นะคะหนูก็จะบอกว่าน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์เวลาไปงานเดียวหนูพูดเอาอีหลีค่ะหนูเคยบอกโตเกียวมิวสิกอยู่แค่เดียว
เออ
แต่ว่าหูอยู่นะคะว่าเจ้าของเป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกแต่ว่าหนูน่ะเคย
อ่า
อันนี้เอาเปรียบเรานะนั่งตรง
พูด เพลงพิมพ์ลดาโตเกียวมิวสิก แค่เดียวตอนงานเดียว เพราะว่ามันบ่ชินปากนะค่ะปกติหนูสิบอกว่าแสงทองฟินแลนด์เพราะว่าปกติน่ะหนูอยู่แต่เวทีใหญ่ค่ะ
อ่า อ่า
อยู่แต่เวทีใหญ่บ่ค่อยได้ไปงานน้อย
เออเรารู้สึกกดดันไหมลูกเพราะว่าเหมือนพอเราแบบแค่ไม่แนะนำตัวก็กลายเป็นประเด็นจับโยงเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อบิ๊กโพสต์บอกว่าถ้าเกิดใครไม่อยากอยู่ก็สามารถแบบยินดีจะฉีกสัญญาให้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
เรากดดันไหม ลูกที่แบบว่าเราแบบว่าถูกจับตามองจากแฟนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็บ่ได้กดดันค่ะ เพราะว่าหนูบ่ได้ตั้งใจที่จะเว้าโตเกียวมิวสิคหมายถึงว่า หนูบ่ได้แบบว่าสิเว้าปกตินะค่ะ ปกติหนูเว้าว่าแต่แสงทองฟินแลนด์ แต่ว่ามื้อนั้นน่ะหนูจะเว้าว่าเพลงธรรมดาคอยใจบั้งไฟแสน
อา
แล้วมันก็ลืมเพราะว่ามันแบบชุลมุนนะค่ะ คนหลายแล้วเราก็เป็น ไล่ EP แรกของโตเกียวมิวสิค มันก็มีความตื่นเต้นจักหน่อยค่ะ
แต่ความฝันของหนูก็คือการอยากเป็นหมอลำอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ อันนี้ขอตอบเลยว่า เป็นศิลปินที่หนูเคยบอกแหละค่ะ เป็นศิลปินก็ดีค่ะ แต่ว่าหนูน่ะอยากเป็นหมอลำ หนูอยากออกงาน อยากหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆคืออย่างงั้นแม่แพรวนี่แหละค่ะ เป็นหมอลำซิ่งธรรมดาแบบว่าออกงานทุกมื้อ เป็นศิลปินก็ดีค่ะ แต่เป็นค่ายเป็นแบบมีซิงเกิลมีเพลงเป็นของเจ้าของ แล้วก็แบบได้ไลฟ์สดได้ออกงานเดี่ยว อันนั้นก็ดีอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ดีแบบที่หนูชอบแบบที่หนูมัก
แล้วเราได้คุยกับทางพ่อบิ๊กบ้างไหมในเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยได้คุยกันบ้างหรือยังลูก
เรื่องนี้คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ คุยกับพ่อบิ๊กกับแม่แพรวเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แต่ว่าอันนี้ล่ะค่ะถ้ามื้อแถลงข่าว
แล้วกับคุณพ่อคุณแม่เรามีการคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง
เออ
หนูก็ได้ปรึกษาครอบครัวแล้วค่ะ แต่ว่าครอบครัวก็ว่าแล้วแต่หนูสิตัดสินใจ เพราะว่าหนูเป็นคนเฮ็ดงาน หนูเป็นคนทำงาน หนูเป็นคนมาออกงาน แล้วสิให้คนอื่นมาตัดสิน มันก็บ่แม่นนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนเฮ็ดงานแล้ว เขาไม่ได้มาทำงานกับหนู เขาบ่รู้ว่า หนูมักจั่งใด หรือว่า
กลัวไหมว่าแบบถ้าเราเลือกแล้วมันจะเอ๊ะ ทัวร์จอดมีแบบคนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยน้องเพลงลูก
มัน
ตั้งรับยังเตรียมตัวตั้งรับ
ก็มีอยู่แล้วค่ะ ขนาดตอนนี้ยังไม่พูดอะไรยังมีเลย
เออ
ก็ยอมรับในจุดๆนั้นค่ะ แล้วแต่มุมมองของคนค่ะ มันก็มีคนฮักแล้วก็มีคนชังนำก็ต้องมีค่ะ เพราะว่า โลกมนุษย์มันเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว
เออ
หนูก็เข้าใจค่ะ
ก็คือแสดงว่าตัวเราเองเราก็คือเตรียมพร้อมกับคำตอบที่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วมันก็จะต้องมี feedback กลับมาหาเราถูกไหม
แม่นค่ะ มันก็ต้องมี แล้วหนูก็ยอมรับในตรงนั้น เข้าใจค่ะ เข้าใจว่าเพิ่นมักเราแล้วเพิ่นอยากให้หนูไปอยู่วงนั้นวงนี้ เข้าใจแฟนคลับว่าแฟนคลับชอบ แต่ว่าก็ต้องเคารพการตัดสินใจของหนูนำ
หนูกลัวไหมคะเขาจะด่าว่าหนูแบบอกตัญญูหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในจิตใจอีหลีน่ะ หนูไม่ได้อกตัญญูเลย คือหนูฮักพ่อบิ๊กกับแม่แพรว เพราะว่าเพิ่นเป็นคนสร้างหนูมาที่หนูเว้าไว้ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นคนไปรับหนูทั้งสองคนอยู่บ้าน เมื่อในมื้อนั้นค่ะ
ณตอนนี้เวลาอ่านคอมเมนต์ที่แบบคนเข้ามาทัวร์ลงเรามันบั่นทอนไหม
เรื่องไหนที่มันบั่นทอนจิตใจหนูก็อ่านค่ะ แต่ว่าหนูอ่านหนูก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าบ่รู้ว่าสิเก็บมาใส่ใจเฮ็ดหยังในเมื่อที่ มันบ่ได้เฮ็ดให้เราสบายใจ เราไม่ได้แบบว่ามีผลอะไรกับตัวเรา แต่ว่าก็ใส่ใจอยู่เด้อค่ะคำไหนที่มันเป็นแบบว่าอีหลีที่หนูแบบผิดพลาดอีหลีหนูก็จะเก็บมาปรับปรุง แต่ว่าคำไหนที่แบบมากระทบกับจิตใจแรงๆแรงๆอีหลีน่ะค่ะหนูก็จะปล่อยผ่าน เพราะว่าคือหนูมาอยู่จุดนี้เพราะว่าเพราะครอบครัวหนู เพราะครอบครัว
เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจเราไหมเพราะอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปเดี๋ยวมันต้องมีคอมเมนต์แบบอย่างคำแรงๆอย่างว่าเราอกตัญญูอย่างเงี้ยลูก
มันก็แล้วแต่ใจเพิ่นค่ะ แต่ว่าขอให้ FC ทุกคนแฟนคลับ แฟนเพลงนะคะเคารพในการตัดสินใจของหนู ไม่ว่าหนูจะอยู่ไสกะบ่ว่าหนูสิอยู่ไสกะขอให้ฮักหนู ขอให้เมตตาเอ็นดูเหมือนเดิมค่ะ
เออแล้วตอนนี้งานเพลงเราเป็นยังไงบ้างหลังจากปล่อยมา
ตอนนี้ก็เอาจริงๆก็คือกระแสมันบ่ได้แรงคือฮอยใจบั้งไฟแสน อันนี้ก็ต้องยอมรับ
อา อา
เพราะว่าคนเราก็มีขึ้นมีลงธรรมดา
อา
ค่ะ
ก็คือเราไม่ได้นอย
บ่ค่ะ
เออ
หลังจากนี้วางแผนตัวเองยังไงบ้างลูก
ก็บ่ได้จั่งใดค่ะ ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตั้งใจทำงาน พัฒนา ไปเรื่อยๆค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้วัน